ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติด INVERTER นะครับ เป็นชุด INVERTER ขนาด 10,000 วัตต์นะครับ
ใครผม
ชุดนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ NMC
ฝรั่ง อ๋อนี่
280 แอมป์นะครับ กับ MPPT 100 แอมป์นะครับ ชุดนี้เราติดกี่แผ่นนะครับ
15แผ่น
คน
5 string
นี่ก็คือช่างติดแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ
ชุดละ3แผ่น
ก็คือ 3 แผ่น 5 string
ใช่5 string
ช่างเราก็จะตื่นกล้องหน่อยนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ใช้มาเมื่อ 4เอ้ยไม่ใช่ใช้มาเมื่อ
8เดือน
8-9 เดือนที่แล้วนะครับ
8-9 เดือน8-9เดือน
รุ่นนี้ยังเป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับ ก็จะมีจออินเวอร์เตอร์ด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจอ MPPT เพื่อดูกระแสชาร์จ ตัวนี้ก็ยังเป็น 100 แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวล่างก็จะเป็นมิเตอร์นะครับ มิเตอร์บอกกำลังวัตต์ output แล้วก็เป็น Chino timer ขนาด 100 แอมป์ด้วยนะครับ ส่วนเวอร์ชันใหม่ของเรานะครับ เวอร์ชันใหม่เราจะเอา MPPT ไว้ด้านนอกนะครับ เอาไว้ เห็นคนพร้อม ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ เวอร์ชันใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็นจอมิเตอร์เหมือนกันนะครับ จออินเวอร์เตอร์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มิเตอร์นะครับ AC เป็นชิโนด้วยนะครับ ตอนนี้เราทดสอบนะครับก็คือแอร์28,000ใช่ไหม24,000 BTU นะครับ
ก็ 24,000
24,000 BTU ก็อยู่ประมาณ 9 แอมป์กว่าๆกับ 10 แอมป์นะครับ ก็อยู่ประมาณ 2,100 วัตต์นะครับ 2,100 วัตต์ เวอร์ชันใหม่เราจะเอา MPPT ไว้ด้านนอกนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิของเครื่องนะครับในตู้นะครับ
แล้วข้างนอกเรา
แล้วมาดู ด้านหน้านะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ รูนะครับ รูระบายอากาศด้านหน้านะครับ รุ่นใหม่จะมีรูระบายอากาศนะครับ เพื่อ ถ่ายเทอากาศดูดด้านในออกไปด้านนอกนะครับ มาดูหน้าตา MPPT นะครับ ก็จะเป็นของ TekFi นะครับ ขนาด 100 แอมป์นะครับ แบต280 แอมป์ NMC นะครับ เซตกระแสชาร์จ เซตกระแสชาร์จนะครับ อยู่ที่ 58 แอมป์นะครับ แล้วเราไปเซต BMS นะครับ อยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ เพื่อไม่ให้ BMS ตัดนะครับ แล้วก็โวลต์ชาร์จนะครับ โวลต์ชาร์จชาร์จไว้ที่ 57.6 นะครับ เกือบ 58 โวลต์นะครับ แล้ว float charge นะครับ โวลต์เลี้ยงนะครับ อยู่ที่ 56.4 โวลต์นะครับ ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ 53 0.4 แอมป์นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น โวลต์แบตเตอรี่นะครับ 52.5 ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สังเกตจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านนอกนะครับ แบตเตอรี่เราเอาไว้ด้านนอกทำที่ให้มันอยู่นะครับ ก็จะเจาะสายมานะครับ บวกลบแดงดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น AC in นะครับ AC in ก่อนเข้าเครื่องนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น ไฮบริดจะเป็น off grid hybrid นะครับ สามารถต่อ AC in เพื่อ เอาไปเลี้ยงระบบได้นะครับ ก็คือตอนแบตเตอรี่เราหมดนะครับ AC ก็จะตัดเข้ามานะครับ ก็จะมี AC in กับ AC out นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น output นะครับ ทีนี้ก็จะพาไปดูแบตเตอรี่ด้านนอกนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ
เดินไปเลยไป เดินมา
มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวเตรียมรับตังค์ เอาลูก ถ่ายต่ออยู่อ่ะ
ทีนี้เราจะพาไปดูแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ทำประกอบขึ้นมาโดยช่างศักดิ์ หรือช่างหำถ้าพูดหำมันน่าเกลียดนะครับ เราต้องพูด ช่างกระดอก็ได้ <laughs> แล้วลองวะ
ตัดเอา
มาดูชั้นวาง มาดูชั้นวางแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก้อนนี้เป็นก้อนเก่านะครับ ขนาด 280 แอมป์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นก้อนใหม่นะครับ 280 แอมป์เช่นกันนะครับ อินเวอร์เตอร์10,000 วัตต์ 2 ตัวนะครับ ทำไมเราถึงไม่รวมกันนะครับ ข้อดีก็คือถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งยังเสียอยู่นะครับ ก็ยังมีตัวหนึ่งที่สำรองไว้นะครับ ก็คือสามารถ เอาตัวหนึ่ง
อ่า
ใช้ได้ ใช้แทนไปได้นะครับ
ใช้แทนก็ได้
แต่ถ้าเกิดเรารวมกันนะครับ มันเป็นตัวเดียว ถ้าเกิดพังมันอาจจะพังทั้งคู่ก็ได้
ใช่ โอเคไปกินก๋วยเตี๋ยว
ช่างชื่อช่าง <laughs> โอเคนะครับ ตัดดังวะ